กินยังเลย หมู กินยัง ฮะ ย่อกันมาเดิน ฮะ กินแล้วไปไปไปกินไปอันไปเราห้องนาหรือเปล่าเมื่อนี้เนี่ย ฮะ งัวตัวนี้คือเงียบสงบดีใช่ป่ะ
ฮะ
งัวตัวนี้คือเงียบสงบดีใช่ป่ะ
อะไรครับ
งัวตัวนี้ ยี่นิ่งๆเนี่ยมันหยานหมูหยานหมูป่ะ
เดี๋ยวขอ
เออ
ดูทุกอย่าง
บ่
ขยันขยัน ตายไปที่นั่นแหละ
เออ เออกินมันไหมนะบ้านนี่ มันไม่น่ากินได้เนี่ย ไหมได้เนี่ย ไหม มันไม่น่ากิน โอ้
มันดังออกรู้แท้กันงัวเลย
คลิปนี้ คลิปนี้เอาเข้ามาสี่พี่น้อง
เดี๋ยวว่าตรงมันเดินยังตรงไม่ได้ล่ะ
บอก เอาเข้ามาสี่พี่น้อง
เห็นโมโมแล้ว
เข้า
ลงแล้วลงแล้ว รับรับรองบนลงก็แล้วกัน
เออ
เข้า
เข้ามาสี่ โคตรรำ
ตาย
ทำทำแก้ไปเลย ก้อนบ่ ทำกลาง
งามก็
เอองามอยู่ เอาไป
ได้ เด็กเด็กตาเลย
เออ
เด็กเด็กตาว่ะ
ความขึ้น
เด็กเด็กตา อ่า
เยียบเลย เยียบ
อ่าซื้อทางไปซื้อทางไป ผู้ใดสนใจก็บอกมันสีดำ
เออ
อ่าสีให้ครับ
สวัสดีตอนแดดอ่อนๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สูบน้ำจน ได้กามเลยพี่น้องมัน เออ ลิง พี่น้อง สูบได้สองทางพี่น้อง สายน้ำฮอ สูบเทีเดียวได้สองโอ่งพี่น้องว่าไงไป คลิปนี้ก็ได้มาบ่งพักแล้วพี่น้องเก็บผัก ได้บ่งผักละ อีเมเป็นคนบ่งพี่น้อง กวงตุงของน้อง ลกออกจากนี่แหละแปลงกานี่แหละ กำลังบ่งอยู่พี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นคะน้าบ้านพี่น้อง คะน้าและสลัดบ้านพี่น้อง บ่งสามแถวสี่แถวเลยละ กลาง เดี๋ยวก็หดน้ำอีกรอบหนึ่งบ้านนะ หดละ หดละรอบแรกแล้วอีกรอบหนึ่งพี่น้อง รอบปลูกแล้ว แดดอ่อนๆพี่น้องสี่ห้าโมง เจ้าที่บ่งคะน้าอีกบนนี้คนนำเขาน่ะ
บวงแล้วอื่นพุ่น
เนาะ
แอวนี่
ปลูกมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะบ่งลิ้นท่า เทียมเขากำลังซัดเขียวดีพี่น้อง สลัด สลัดก็ พอบ่งแล้วพี่น้อง สลัด ลงแถวนี้แล้วพี่น้อง หญ้าพอหมดละเป็นขาวๆหมดละ มาขาวๆหมดละทันได้ปลูกยัง ปลูก สามแถวสามแถวไปเลย ทันถึงทันทนมา ต้นเดียวต้นเดียวไปเลย
เด็ดเงาให้แน่น
อื่นบอกอีเกี่ยวมามาปลูกสวยมื้อนะ ปลูกเทื่อเดียวให้มันแล้วเลยคะน้ามื้อนะ
โอ้ยบ่มาดอกเขาบ่วางเขาบ่เฮ็ดเวียกบ่จอกอยู่
เข้าดี ท่านวางวะ อืมไก่มันนะ
แต่เดี๋ยวมันบักพักเบิดเลยนี่ เอาความไปเอาพักนี่
สูบน้ำต่อผลน้ำก่อนพี่น้องบ้าน ท่านได้ปลูกแล้ว <coughs> ก็สิปลูกคะน้าบ้าน ต่อแล้วก็ หดน้ำอีกทั้งเทิงพี่น้อง ทั้งเทิงยังมะเขือท่านได้หดทำพี่น้องมะเขือมะเขือท่านได้หด มื้ออื่นก็จะเป็นพวก คะน้ามื้ออื่นพี่น้องปลูกคะน้ามื้ออื่น คะน้าแล้วก็สลัด <coughs> ก็แล้วพี่น้องบ้าน แป้งเตรียมเรียบร้อยแล้ว ถ้าบ่พอก็ใส่แป้งพุ่นละแม่บ้านแป้งใกล้ๆพุ่นละสลัดนะมันยาวเนาะ
แต่ว่ามันก็ยากยากยาก
ปลูกมันก็ยากดอกปลูกไว้ให้ผู้อื่นกินแทนก็ได้ ปลูกขาย ดีแล้วเจ้าบ่ยากนะ มันยังบ่เบิด ถ้ายากมันเบิด นี่พี่น้อง
ซองหนึ่งหว่า
เออ ปลูกได้สองนานสามนานพุ่นซองหนึ่งนะ จะว่ามันน้อยซะบ่ จะว่ามันได้จักนานเนี่ยนะคุ้มค่าเลยถ้าปลูกยาว สามแป้งยาวๆเยอะๆยาวๆนะเก็บถ้ามันเยอะเก็บเท่าเดียวคุ้มค่ารถ บ่ได้มา ท่อรอเวลาให้มันเกิดอีก ปลูกนะ ปลูกอีกแปลงหนึ่งอะไรเนี่ยใส่อีกแปลงหนึ่งรถถ้าบ่พอมื้อนะ ท่านพอปลูกนะทำได้สองแปลงรถ นกหลายหลายพี่น้อง นกมากินเพื่อผักพี่น้อง นก ตอนเช้าแน่ตอนเที่ยงแน่แล้วมันลงมา ช่วงนี้ประมาณคนมันมีคนมาอันนี้น้อง มันก็จับอยู่ต้นนี่แหละต้นมะ ต้นกระเดาแน่ต้นมะ กอไผ่แน่พี่น้อง แต่บางรถตอนเช้านี่เห็นเต็มนานหนึ่งพี่น้อง ถูกจิกอันฮอตอัน ย้อนมะเขือพี่น้องตายไปเลย มะเขือ หอมแดงเขาก็ ลกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมแดงก็เป็นหัวดีอยู่ก็ลกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หอมแบงพี่น้อง หอมแบงโซนเทิงก็สิ คอยทยอยปลูกพืชเมื่อไปพี่น้องว่า จะเป็นมะเขือมะพริกในบ้านเนี่ยตัวอีตู้แล้วบ้าน คอยเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ยังเหลือแต่ นอนอมันปกมือนี่พี่น้องนะ ตัดแล้วเบิดเลยพี่น้องนะ สลัดอยู่ตรงนี้มันคะน้าอยู่ตรงนี้ ทรงมันวางแล้วนะ ก็สิปลูกในมือเบิดเลยบ้านเตรียม ซื้อพันธุ์มาเมื่อเบิดเลยบ้าน มะเขือกับปลูกไปก้อน ประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละปลูกไปก้อนมะเขือปลูกริมๆขอบไป น่าจะได้สิบกว่าต้นนี่แหละ จังมาชมอีกทีหนึ่งเนาะก็สิหดน้ำมะเขือกับมะเขือเหี่ยวเนาะ ก็สิได้ปลูกช่วงแรงๆอย่างน้อยก็สิปลูกผู้เดียวพี่น้องปลูกแปลงคะน้าก็สิ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก จักหน่อย